การที่จะที่ดินจะตกเป็นของหลวงได้นั้นก็ไม่ทำประโยชน์เป็นเวลาเกินสิบปี สองต้องมีเจ้าพนักงานไปตรวจสอบและรายงานมาตามขั้นตอนตามกฎหมายที่ดิน นะครับว่าไม่ทำประโยชน์หลังจากนั้นสำนักงานที่ดินก็จะแจ้งให้เจ้าของไปทำประโยชน์ซะ ภายในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าไม่ทำ จึงจะไปร้องต่อศาล แล้วก็เอาที่ดินของบุคคลนั้น มาเป็นทรัพย์สินของหลวงนะครับ ข่าวดังข่าวเด่นอีกเรื่องนะครับปล่อยที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่ทำประโยชน์นานเกินสิบปี นะจะตกไปเป็นของหลวงจริงหรือไม่ นะครับคนตกอกตกใจกันเยอะแยะมากมายเลย นะคนที่ตกอกตกใจก็คือบรรดามหาเศรษฐีเจ้าสัวนายทุนทั้งหลายส่วนพี่น้องประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราก็ไม่ตกอกตกใจหรอกเพราะเราก็ยังเช่าที่เช่าบ้านเขาอยู่ เราก็ไม่มีทรัพย์สินที่ดินที่จะไปทิ้งร้างนะครับ การที่จะที่ดินจะตกเป็นของหลวงได้นั้นก็ไม่ทำประโยชน์เป็นเวลาเกินสิบปี สองต้องมีเจ้าพนักงานไปตรวจสอบและรายงานมาตามขั้นตอนตามกฎหมายที่ดิน นะครับว่าไม่ทำประโยชน์หลังจากนั้นสำนักงานที่ดินก็จะแจ้งให้เจ้าของไปทำประโยชน์ซะ ภายในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าไม่ทำ จึงจะไปร้องต่อศาล แล้วก็เอาที่ดินของบุคคลนั้น มาเป็นทรัพย์สินของหลวงนะครับมันไม่ใช่ง่ายครับอย่าเพิ่งตกใจเลยใครมีที่ดินเยอะ นะ ก็ให้คนยากคนจนเขาทำประโยชน์นะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้ ทุกวันนี้ในประเทศไทยคนรวยมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นหนี้ทั้งนั้นแหละครับ ไม่เชื่อก็ไปถามลุงตู่ดูก็ได้นายกคืนสุดท้ายของผมจุกรูเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยครับ สวัสดีครับมาให้ความรู้เตือนภัยกับประชาชนนะครับรับจ้างเปิดบัญชีม้าแลกเงินห้าร้อยบาท พอโดนจับได้อ้าง รู้เท่าไม่ถึงการข่าวดังข่าวใหญ่นะครับตำรวจจับหนุ่มวัยยี่สิบสองปีรับจ้างเปิดบัญชีแล้วก็เป็นบัญชีม้าหลอกขายน้ำมันพืชบน เฟซบุ๊ก นะครับรับสารภาพได้บัญชีละห้าร้อยบาทอ้างรู้เท่าไม่ถึงการอ้างได้ไหมครับ ได้ครับ อ้างได้แต่ไม่มีใครเชื่อ นะศาลก็ไม่เชื่อตำรวจก็ไม่เชื่อเพราะฉะนั้นก็ต้องติดคุกไป นะถ้าฉ้อโกงธรรมดาก็บัญชีหรืออ่าผู้เสียหายหนึ่งคนก็ สามปี หลอกสองคนก็หกปีก็คูณเข้าไป แต่ถ้าเป็นการฉ้อโกงประชาชนก็คนละห้าปีถ้าฟอกเงินก็สิบปี ยาเสพติดก็ประหารชีวิต นะครับนะเลิกเถอะครับบัญชีละห้าร้อยบาทรู้เท่าไม่ถึงการ นะครับนะฟังไม่ขึ้นครับ จำไว้เลยนะครับอย่าไปรับจ้างเปิดบัญชีนะครับห้าร้อยไม่ ห้าร้อยไม่คุ้มติดคุกยาวนาน เห็นว่าคลิปนี้ให้ความรู้ทางกฎหมายเตือนสติสังคมได้เป็นอย่างดีกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริด โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้น ภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระทัย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ
Kick.